ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะรวย คุณอย่าฝากชีวิตของคุณไว้กับการพนัน หรือการลงทุนในอะไรที่คุณไม่รู้จัก เพราะการที่คุณไปลงทุนกับสิ่งที่คุณไม่รู้จัก มันจะทำให้คุณไม่สามารถควบคุมได้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือเจ๊งได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะรวย คุณต้องลงทุนในสิ่งที่คุณรู้จัก ซึ่งวันนี้การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง และการที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้ คือการที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณเอง เพราะการที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณเอง คุณสามารถควบคุมและ control มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่ามันจะขายดีขายไม่ดีมันขึ้นอยู่กับคุณคนเดียว โดยที่ไม่ต้องเอาไปฝากไว้กับใคร ที่สำคัญคือคุณต้องเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับธุรกิจของคุณตลอดเวลา มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถควบคุมและ control ธุรกิจคุณได้ ถ้าคุณอยากจะให้มันขายดี คุณแค่เรียนรู้และพัฒนามัน คุณก็จะเป็นหนึ่งคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและสามารถรวยได้ ดังนั้นหนึ่งในการลงทุนที่ดีที่สุดในวันนี้คือการลงทุนกับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือการปรับปรุงลุคของตัวเอง เพราะวันนี้การที่คุณมีบุคลิกที่ดี มีลุคที่ดี หรือมีหน้าตาที่ดีขึ้น มันจะเปิดโอกาสในการที่จะทำให้คนติดตามคุณชอบคุณมากขึ้น และมันจะเป็นต้นเหตุในการที่จะทำให้ธุรกิจของคุณโต และทำให้คุณขายได้ และทำให้คุณรวย